ทุกคนเคยมีใครมาตกหลุมรักหรือเปล่านะ วันนี้ขอเสนอสาวม้าที่จะรักคุณ รักจนไม่อยากให้คุณไปไหน สาวม้า Triple Tiara อย่าง Still in Love นั่นเองฮะ Still in Love ครับได้ลงแข่งไปทั้งหมด สิบหก ครั้ง ชนะ ห้า ครั้ง ที่สอง สอง ครั้ง และที่สาม หนึ่ง ครั้งครับ ถึงแม้ว่าสถิติชนะจะไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่ แต่ก็สามารถคว้าชัยในรายการหลักระดับ จี วัน อย่าง โอกะโช เจแปนโอ๊ก และชูกะโชทั้งหมดในปี สองพันสาม ทำให้ Still in Love ได้รับ Triple Tiara ตัวที่สองต่อจากเมจิโร รามอน หลังจากคว้าสามมงกุฎมาได้แล้ว Still in Love ก็มีสภาพร่างกายที่ทรุดโทรม ทำให้ฟอร์มตกและไม่เคยได้แชมป์อีกเลย จนในปี สองพันห้า รายการฟุจิฮิมบะสเตกในระดับ จี ทรี ก็เป็นสนามสุดท้ายในการแข่งขันของเธอ และได้ผ่านตัวมาเป็นแม่พันธุ์ฮะ มีเรื่องเล่าว่ากันว่า Still in Love หลังจากคว้า Triple Tiara ก็มีท่าทีที่ก้าวร้าวและรุนแรงมากขึ้น วันหนึ่งคุณฮิเดกิมิยุกิ ซึ่งเป็นจ็อกกี้คู่ใจของเธอ ก็ได้พาคู่มั่นมาดูม้าคู่ใจที่แข่งมาด้วยกัน Still in Love นั้นก็แสดงท่าทีก้าวร้าวขึ้นทันที มีเพียงคุณมิยุกิเท่านั้นที่สามารถทำให้เธอสงบลงได้ หรือเพราะว่าเธอกำลังหึงกันอยู่นะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะฮะ ที่ Still in Love มีท่าทีก้าวร้าวแบบนี้ อาจเป็นเพราะอาการจิตเวชที่ส่งต่อจากกรรมพันธุ์ที่กำเนิดสายเลือดชิดติดต่อกันมา ห้า ตัวติด จนมาถึงเดือนกรกฎาคมในปี สองพันเจ็ด Still in Love ได้เสียชีวิตจากอาการลำไส้กลืนกันด้วยวัยเพียง เจ็ด ปีเท่านั้นครับผม ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วตกหลุมรักเธอ สามารถไปตามหาเธอได้ในเกม umamusume เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นได้เลยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด sub แต่ถ้ากดแล้วเราขออวยพรให้เธอหลงรักคุณจนไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนเลย